นะครับ เตียงอาถรรพ์คุณบิ๊กเอ็มจากอุบลครับผมสวัสดีครับคุณบิ๊กเอ็มครับ
สวัสดีครับพี่
อ่าเจอกันอีกแล้ว
<laughs> ครับพี่
ขอบคุณมากนะคุณบิ๊กเอ็มครับที่โทรมาอ่าระหว่างที่พี่ท๊อฟฟี่เนี่ยอยู่ที่เชียงราย แล้วก็
ครับพี่
บอกพี่ท๊อฟฟี่บอกพี่ท๊อฟฟี่ผมมีเรื่องเล่าโอเคพี่ท๊อฟฟี่ดันอยู่เหนือแล้วยังไม่ได้มาจัดก็สัญญากันไว้ว่าถ้ากลับมาจัด นี่ก็เลยจัดเป็นครั้งแรกหลังจากห่างไปสิบกว่าวันนะ ก็คุณบิ๊กเอ็มเป็นเคสแรกเลยนะครับผมเป็นเคสที่สองต่อจากหลวงพี่เมฆเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
ที่บอกว่าเรื่องเตียงอาถรรพ์นะฮะ คือเกิดกับใครครับเกิดกับตัวเองหรือเกิดกับ
ครับผม
เพื่อน
อ่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น้องชายคนหนึ่งของผมเล่ามาว่าเกิดกับญาติเขาครับ
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นฝากน้องบิ๊กเอ็ม สานต่อนะครับให้ผวา
ได้ครับ
กันต่อเลยครับ
ก่อนอื่นนะครับพี่ท็อปพี่เอ๋ชบาแก้วฝากสวัสดีพี่ท็อปนะครับผมบอกคิดถึง
สวัสดีครับพี่เอ
แล้วก็พี่เอ๋ฝากบอกว่าเดี๋ยวถ้าว่างๆเสร็จงานแล้วพี่เอ๋จะไปเล่าในรายการพี่ท็อปนะครับ
ยินดีมากๆเลยครับพี่เอครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่เอครับ
ครับ ครับงั้นพี่ท็อปผมเริ่มเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ครับเรื่องนี้ครับผม ผมได้รับฟังมาจากน้องคนหนึ่งชื่อว่าไอ้น้องน็อตครับผม น้องน็อตเขาเล่าให้ผมฟังว่า น้องน็อตเนี่ยเขาจะมีญาติ อยู่คนหนึ่งครับผม ซึ่งว่าเป็นเป็นอาเป็นอาเป็นอาหรือน้าสักอ่าเป็นเป็นญาติคนหนึ่งนะครับผม
ครับ
ซึ่งครอบครัวเขาเนี่ยพี่ท็อปเขาจะชอบ ตัวแม่ยิ่งตัวแม่เขาอะเขาชอบของมือสองมากพี่ท็อป
อืม
ชอบมากยิ่งเฉพาะพวกเครื่องไหนที่เป็นเครื่องไม้พี่เป็นตู้ไม้เป็นเตียงไม้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับไม้นะเขาจะหลงใหลมากเขาจะชอบมาก
มีเคยเจอคนแบบนี้อยู่เยอะมากมายเลย
ค่ะพี่เขาเห็นไม่ได้เลยพี่เขาชอบมากเลย
ครับ
แล้วตัวเขาเนี่ยตัวแม่เนี่ย จะชอบไปที่ร้านมือสองแล้วก็จะไปสนิทกับร้านต่างๆร้านขายของมือสองที่เอามาจากญี่ปุ่นบ้างอะไรที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็จะสนิทไปหลายร้าน ตอนแรกๆก็เริ่มสะสมชิ้นเล็กๆนะพี่ท็อป เหมือนที่แกลองซื้อดูซื้อมาซื้อมาพอมารู้ตัวอีกทีหนึ่งพี่ท็อปเหมือน เหมือนแบบหลงเข้าไปในนั้นแล้วพี่ มารู้ตัวอีกทีหนึ่งโอ้เต็มบ้านแล้วพี่ไม่มีที่ไว้แล้ว
เอางี้แม่พี่ แม่พี่เป็น สุโขทัยด้วย
<laughs> แม่พี่เป็นเหรอ
อ่าใช่ต้องของแบบว่าศิลปะสุโขทัยด้วยตู้ ลายครามอะไรเงี้ย เตียงตู้เสื้อผ้า
ครับ
โอ้แน่นอ่ะไปต่อพี่พี่เอ็ม
<chuckles> ครับพี่ พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยมันเยอะแล้วของมันเยอะนะสงสัยต้องต่อเติมห้องสำหรับไว้เก็บของพวกนี้แล้วแหละ
ครับ
อ่าผมบอกลักษณะบ้านเขาก่อนนะครับบ้านของอ่าพี่คนนี้ครับผมเขาจะมีลักษณะเป็นบ้านสองชั้นนะพี่ท็อปแต่ว่าชั้นสองเนี่ยพอเดินขึ้นบันไดพี่ท็อปผมอยากให้นึกถึงอาคารเรียนน่ะที่ว่ามันจะเป็นห้องซอยติดกันห้องหนึ่งห้องสองห้องสาม
ครับ
แล้วด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นระเบียงยาวๆเลยพี่ยาวเลย
อ๋อ เหมือนเลย
อ่าประมาณนั้นเลย
ครับ
เขาก็เลยต่อเติมเพราะอยู่กับอยู่กับสามีอยู่กับลูกชายอยู่กันสามสี่คนตามภาษาครอบครัวนะครับเขาเลยต่อเติมพี่ต่อเติมห้องพิเศษไว้เลยไว้เก็บของพวกนี้โดยเฉพาะเลย
อื้อฮือ
พอต่อเติมเสร็จก็เอาของย้ายไปเก็บที่นั่นพี่แล้วมีอยู่วันหนึ่งครับพี่ท็อปทางเฮียของร้านขายของมือสองซึ่งรู้จักกันสนิทกันเนี่ยโทรมาบอกว่าเจ้เจ้เนี่ยวันเนี้ยมีของสวยนะทีเด็ดเลยนะให้แวะเข้ามาดูหน่อยพอได้ยินแบบนั้นพี่ท็อปคนชอบอยู่แล้วอะรีบแต่งตัวเลยพี่ไปดูเลยพอไปถึงร้านครับผมพี่ท็อปไม่เห็นยังไม่เห็นเฮียนะครับก็เลยเดินดูของนั่นดูนี่ไปดูไปแล้วไปสะดุดตาของชิ้นหนึ่งครับผมของชิ้นนั้นคือเตียงไม้พี่
ครับ ครับ อืม
ซึ่งแกบอกว่าเห็นแล้วมันถูกชะตามากชอบมากเลยเกิดแบบความอยากได้มากแกก็เลยมองสำรวจดูโอ้โหงามยิ่งดูยิ่งชอบยิ่งจับยิ่งดูงานยิ่งชอบเลยสักพักเฮียเจ้าของร้านมาอ้าวมาแล้วเหรอเจ๊เอาเห็นแล้วเหรอนี่แหละที่กำลังจะบอกว่าเนี่ยตัวนี้เลยทีเด็ดเลยสวยมากก็เลยคุยกันก็เลยคุยกันถามนั่นถามนี่กันสุดท้ายในใจแกนะครับพี่ท็อปคนเขาแกเคยซื้อของแบบนี้ก็พอมีประสบการณ์มาบ้าง
ครับ
แกก็เลยคิดว่าโอ๊ยของแบบนี้ราคาน่าจะอืมไม่เบานะน่าจะไม่เบาพอสุดท้ายได้คุยราคากันเฮียเจ้าของร้านบอกราคามาแกตกใจเลยพี่ราคาถูกมากพี่ท็อปถูกมากเหมือนให้ฟรีอ่ะ
อา ครับ
วินาทีนั้นแกไม่คิดอะไรเลยพี่ไม่ถามด้วยซ้ำว่าของมาจากไหนมันเป็นยังไงคือเอ้ยถูกใช่ไหมปุ๊บเอาเลยจ่ายตังค์
คว้าไว้เลย ครับ
เอาเดี๋ยวนั้นเลยพอเอาเดี๋ยวนั้นเขาเอารถเอาเตียงขึ้นรถแล้วก็กลับบ้านครับพอมาถึงบ้านเอาเตียงนะพี่ไปวางไว้พอลงเตียงแล้วแล้วก็ไปยืนชื่นชมว่าโอ้ยวันนี้ฉันจะนอนเตียงใหม่ฉันจะจัดมุมห้องยังไงนะอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นช่วงเย็นพอดีลูกชายเลิกเรียนพอดีลูกชายกลับมาลูกชายก็กำลังเป็นหนุ่มนะครับผม
อืม ครับ
กลับมา กลับมาเห็นเอาแม่ซื้ออะไรมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ยซื้ออะไรนักหนาแม่พอมาเห็นพอเดินมาแม่เขามาดูมาดูนี่ลูกพอลูกเดินไปดูเป็นเตียงพี่ท็อปลูกชายกลับชอบเหมือนกันพี่
อ๋อ
ชอบก็เลยลูกชายบอกแม่ผมชอบแม่ผมขอได้ไหมผมอยากได้เอาไปไว้ห้องผมนะผมรู้สึกชอบมากเลย
อ้าว แย่งกันแล้วแม่ลูก
ใช่แม่ก็แบบโอ๊ยใจหนึ่งก็อยากได้ใจหนึ่งก็ลูกอะพี่ผลสุดท้ายก็เออต้องยอมยกให้ลูกไปลูกมันอยากได้
ครับ
ก็เลยยกให้ลูกก็เอาเข้าไปในห้องลูกลูกก็จัดห้องจัดอะไรใหม่หมดเลยนะพี่จัดห้องหมดเลยเตียงนี่ปูผ้าโอ้ยฉันเตียงสวยลูกก็รู้สึกแปลกๆครับพี่แบบว่ารู้สึกชอบเตียงนี้มากเลยรู้สึกแบบมีความมีความคิดที่แบบว่าเฮ้ย เฮ้ยทำไมเราชอบเตียงนี้จังเลยว่าอยากนอนเหมือนรอมานานอะไรเงี้ยพี่
ครับ
พอตกคืนแรกพี่ท็อปนอนปกติพี่ไม่มีอะไรเลยผ่านมาประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ก็ปกติไม่มีเรื่องมีราวอะไร
อา
จนมันเริ่มเข้าปลายเดือนแล้วพี่มันจะครบเดือนแม่ก็สังเกตลูกตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ลูกเรามันดูมันเหมือนโทรมๆอ่ะพี่เหมือนคนแบบนอนไม่พอถอบตาดำๆตื่นมาเหมือนไม่มีไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ก็คงไม่คิดอะไรมากคิดว่าลูกเป็นหนุ่มอยู่เขาคงเล่นโซเชียลเล่นโทรศัพท์เล่นเกมดึก
อา
ก็ไม่คิดอะไรก็ผ่านไปสักสักระยะหนึ่งแม่ก็สังเกตลูกนะลูกมันเริ่มหนักขึ้นพี่ท็อปชักไปปลุกเดี๋ยวนี้ไปโรงเรียนบางวันไปไม่ไหวเป็นไข้
ครับ
เหมือนไม่มีแรงเลยพี่นอนอยู่แต่กับเตียงนอนแล้วแบบตาโบเหมือนคนแบบเขาเรียกอะไรนะพี่เหมือนคนไม่มีสง่าราศีเหมือนคนแบบไม่มีพลังชีวิตอะพี่ท็อป
ครับ
พอแม่เห็นแบบนั้นแม่เริ่มคิดแล้วว่ามันอะไรวะแล้วที่มันแปลกอย่างนึงมันเริ่มหนักขึ้นเพราะว่าบางวันที่ลูกไปโรงเรียนลูกกลับมาลูกกลับมาที่บ้านแทนที่ตอนเย็นจะกินข้าวกันแม่นั่งกินข้าวเฮ้ยลูกกินข้าวกินข้าวลูกไม่หรอกแม่แล้วก็รีบพอหวัดดีแม่แล้วรีบเข้าห้องเอาง่ายๆพี่ท็อปเหมือนจะจะตรงไปที่เตียงจะนอนอย่างเดียวเลย
อืม
ชวนไปไหนก็ไม่ไปวันหยุดวันอะไรไม่ไปจะนอนอย่างเดียว
ครับ
แม่ก็เริ่มเอะใจแปลกใจผมต้องขอบอกพี่ท็อปกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับว่าเรื่องนี้มันเกิดที่ภาคอีสานเนาะ
ครับ
ภาคอีสานอย่างว่าผมเนี่ยจะมีความเชื่ออยู่แล้วเรื่องเอาง่ายๆเรื่องผีสางเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะตีเป็นเรื่องนี้ไปก่อนเลย
ครับ ครับ
แม่ก็เลยเริ่มคิดว่าให้มันแปลกๆแล้วเนี่ยก็เลยถามลูกลูกก็ยังไม่ไม่บอกไม่มีอะไรแม่ก็เลยไม่สบายใจก็เลยไปหาหลวงตาหลวงพ่อที่นับถือครับผมที่แม่นับถือก็เลยไปเล่าให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็บอกว่าเอางี้เดี๋ยวเอาน้ำมนต์ไปแล้วกันเพื่อความสบายใจของโยมเอาน้ำมนต์ไปรดของมือสองของไปรดให้หมดเลยรดทั่วบ้านเลย
ครับ
หลวงพ่อก็เลยให้น้ำมนต์มาแม่ก็ได้น้ำมนต์มากลับมาบ้านยังไม่มีใครอยู่ลูกจะไม่กลับพี่ท็อปแม่ก็เอาน้ำมนต์เนี่ยไปรดไปรดในห้องเก็บของรดของมือสองครับพี่
ครับ
รดทั้งบ้านเลยแล้วก็ไม่ลืมแอบเข้าไปในห้องลูกไปรดน้ำมนต์ในห้องลูกด้วยพี่แล้วก็เน้นที่เตียงด้วยเน้นที่เตียงไปรดน้ำมนต์เสร็จพอกลับมาเหมือนเดิมพี่ท็อปลูกกลับมาปั๊บสวัสดีครับแม่ปุ๊บกินข้าวก่อนสิลูกไม่ไม่ไม่กินหรอกแม่เดินขึ้นนอนอย่างเดียวเลยพี่
เข้าห้อง เหมือนเดิม เก็บตัวหมกตัว
เข้าห้องอย่างเหมือนเดิม
เก็บตัว
ใช่ครับ
แต่ไปเรียนได้ ไปโรงเรียนได้ ก็ไปเรียนตามปกติครับ
ครับ ก็เรียนตามปกติครับพอพอตอนเช้ามาพี่พอเช้ามาวันนั้นเป็นวันหยุดลูกตื่นแต่เช้าเลยพี่วิ่งมาหาแม่เลยบอกแม่แม่ไปทำอะไรในห้องผมหรือเปล่าเนี่ยทำอะไรล่ะลูกเนี่ยเขาโกรธมากเลยเนี่ยเขาโมโหมากเขาไม่พอใจเนี่ยแม่ เขาโกรธมากเลย แม่ก็เลยงงพี่ท็อป
อา
เขา
เขาคือใคร?
เขาไหน เขาคือใคร เขาไหนลูก ก็เขานี่นี่เขาโกรธมากเลยเนี่ย แม่ไปทำอะไรในห้องผมไหม แม่ก็เลยถามเขาคือใคร เขาคืออะไรเองพูดมาที่ ลูกก็อ้ำอ้ำงึ่งๆ ผลสุดท้ายพอจับคุย พอเริ่มคุยกันน่ะ ลูกก็บอกว่า แม่ ถ้าผมพูดอะไรไปเนี่ย แม่จะเชื่อไหม แม่ก็บอกว่า เออ เองลองพูดมาลูก เอา เองพูดมา เล่าได้ ลูกก็เลยเล่าให้ฟังว่า แม่ ตั้งแต่ได้เตียงนี้มานะ แรกๆก็ไม่มีอะไรนะแม่ แต่พักหลังๆอะ ผมมักจะฝัน ผมฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนผมอยู่ในอาการสลึมสลืออะ เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นอะ ผมลืมตามองอะ เขานั่งอยู่ปลายเท้าผม แล้วก็หันมายิ้มให้ผม นั่นคือช่วงแรกๆนะ พอสักพักผ่านไปนะแม่ บางครั้งผมนอนอยู่ ผมเหมือนรู้สึกตัวตัวเองหลับไม่หลับเนี่ย กึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ย บางครั้งจะมีมือเอื้อมมากอดผม เหมือนนอนกอดผม เหมือนนอนซุกกอดผมอยู่ทุกคืนแม่
อืม
พอหลังๆมาหนักกว่าเดิมแม่ ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ เริ่มเหมือนจากกอดนะพี่ท็อป
ครับ
ก็ค่อยๆมาแบบมาหอมมาจูบมาแบบเหมือนแบบอ่าเล้าโลมเหมือนแบบลูบไล้อะไรเงี้ยพี่
อาๆ ๆครับ ๆ ๆ
จนสุดท้ายมันเลยเถิดจนแบบว่าผมรู้สึกว่า ผมถึงขั้นมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเลย ทุกคืนแม่หลังจากนั้นมาเป็นแบบนี้บ่อยมากแม่ ผมจะมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นโดยที่ผมเหมือนผมกึ่งหลับกึ่งตื่น ผมไม่ได้แบบลุกขึ้นมาแบบมีอะไรกับเขานะ แต่ความรู้สึกผมเหมือนผมนอนแล้วผมแบบรู้สึกว่าผมมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้น
เป็นที่มาของการอยากกลับไปนอน
เป็นอย่างนี้ประจำ
กลับไปอยู่ที่เตียงไหม ของ ข ของเขา
ใช่
เขาก็เลยรู้สึกว่า
ใช่
ผูกพัน อย่างงี้เหรอ แอบรักผี งี้เปล่า?
ผมว่าในความรู้สึกเขายังเด็กสมัยใหม่แบบยังไง เอ๊ะ เราฝันหรือเปล่าวะ เพราะว่ามัน
อา
มันเจอแต่ในฝันนะพี่ท็อป มันยังไม่เจอแบบตื่นมาเห็นอย่างเงี้ย พอเป็นแบบนั้น พอแม่ได้ยินแบบนั้นพี่ท็อป แม่ไม่ได้แล้วพี่ มันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วแหละ แม่ก็เลยคิดว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเองเราต้องเอาเตียงเนี้ย ไม่ได้แล้ว ลูกนอนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวแม่เอาเตียงไปเก็บไว้ในห้องเก็บของดีกว่า เองอย่านอนเลย เพราะว่าเราไม่รู้สาเหตุ แต่ว่าแม่คิดว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแล้ว แต่ด้วยความว่าบางคนในใจผมตอนที่น้องมาเล่านะพี่ ผมถามทำไมไม่ทิ้งเตียงไปเลยวะ หรือว่าทำไมคืนวะ มันก็เลยอธิบายว่าก็คนมันชอบพี่ท็อป คนมันรัก มันเห็นว่ามันสวยอะ
เออๆสะสมมันเสียดายครับ
มันไม่อยากทิ้งพี่เสียดาย <laughs> ก็เลยเอาเตียงเนี่ยไปไว้ห้องเก็บของ แล้วก็ปูฟูกปูอะไรให้ลูกนอนเหมือนเดิม ก็ผ่านไปพอคืนแรกคืนสองผ่านไปลูกดีขึ้นพี่ท็อปอาการดีขึ้นอ่า
ครับ
มันเป็นปกติ พอผ่านไปเรื่อยๆพอคืนเข้าคืนที่สามที่สี่พี่ ด้วยความเป็นแม่เนาะยังไงก็ห่วงลูกแอบไปเปิดประตูดูลูกตลอดเลย พอคืนนั้นพอแอบไปเปิดประตูดูลูก พี่ท็อปลูกหาย หาลูกไม่เจอลูกไม่อยู่ในห้องไม่อยู่ที่เตียง
ไปไหนอะ
ก็เลยไปตามหาพี่ท็อปบอกพ่อบอกอะไรมาตามหากันหายังไงก็ไม่เจอพี่ ด้วยความเป็นแม่นะผมว่าเขามีมีมีเซนส์ความเป็นแม่
ครับ
เขานึกถึงเตียงเขาบอกไปดูที่ห้องเก็บของกันสิ เขาก็พากันไปดูที่ห้องเก็บของพี่ เขาเปิดประตูห้องเก็บของพี่ ลูกชายนอนอยู่ที่เตียงนั้น เห็นลูกตัวเองนอนหลับอยู่ที่เตียงนั้น
ขนาดเอาไปเก็บในห้องเก็บของยังไปซุกนอนอยู่อีก
ครับผม
โอ้ย
แม่กับพ่อก็ไปปลุกตื่นลูกเองมานอนอะไรที่นี่นี่เองมาได้ยังไงนี่มานอนทำไม พอลูกตื่นมาสลึมสลือก็งงงๆพี่ท็อปเหมือนคนแบบเพิ่งตื่นงงๆแบบถามอะไรไม่รู้เรื่องเลย พอลากลูกออกมาจากห้องได้ก็เลยมาถามพอได้สติไปนอนทำไมที่เตียงนั้น ลูกก็แบบตอบว่าแม่ผมไม่ได้ไปนอนที่เตียงนะผมไม่ได้เข้าไปที่ห้องเก็บของนะ ผม ผมผมไม่รู้ว่าผมไปที่นั่นได้ยังไง
เหมือนละเมอเดินไปเองเงี้ยเหรอ
แล้วแม่ก็บอก ครับผมแม่ก็เลยถามว่าเอ้าก็เนี่ยเองไปนอนในห้องเนี่ยแล้วเองยังไงเองไปนอนทำไมบอกแม่ผมจะเล่าให้ฟังผมอะปวดฉี่ตอนกลางคืน
อ่า
ผมก็เลยเดินออกไปเข้าห้องน้ำพอผมขึ้นมาน่ะผมเปิดประตูอะแล้วผมเปิดประตูห้องผมนะพอผมเปิดไปผมเห็นผู้หญิงคนเดิมอะ อยู่ในห้องผมแล้วก็แบบว่าเหมือนเชิญชวนว่าเออมานอนสิมานอนได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนผมไม่รู้ตัวเลยแม่เหมือนผมแบบอยู่ในภวังค์ผมก็เดินเดินแล้วผมก็ไปนอนหลับที่เตียงผมแต่เขายืนยันว่าผมนอนที่ห้องผม
อืม แต่ไปอยู่
แต่แม่นะไป
ไปโผล่อยู่ในห้องเก็บของ
ถูก ครับ นั่นคือเขายืนยันเลยว่าผมเห็นผู้หญิงก็จริงเขาชวนผมมานอนแต่ว่าผมยืนยันว่าผมนอนที่ห้องผมไม่ได้ไปที่นั่น แต่ผมไปโผล่ที่นั่นได้ยังไงไม่รู้
อ่า
พี่ท็อปพอเกิดเรื่องนี้มาพี่แม่รู้แล้วไม่ไหวแล้วยังไงก็รักลูกมากกว่า
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเตียงเนี้ยมันไม่ธรรมดาแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาไปคืนร้านแล้ว ต้องไปถามหาสาเหตุให้ได้ว่ามันคืออะไร
ครับ
แม่ก็เลยยกเตียงนี้ขึ้นรถแล้วไปที่ร้านเฮีย พอไปถึงเฮียก็นึกว่ามาซื้อของเหมือนเดิมก็คุยกันดีสุดท้ายแม่บอกว่าเฮีย ถามเรื่องเตียงหน่อยหน้าเจ้าของร้านเปลี่ยนเลยนะ พอถามเรื่องเตียงปั๊บก็บอกว่าเนี่ยลูกฉันเจอแบบนี้เฮียบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
อา
ไม่มีเรื่องอะไรแล้วมันมีเรื่องอะไรไหมมันเกี่ยวอะไรบอกไม่รู้อย่างเดียวพี่ท็อป
อา
ไม่รู้อย่างเดียวเลยสุดท้ายก็แม่บอกว่าเอาอย่างนี้ ขอคืนเตียงแล้วกัน
ครับ
เฮียบอกเฮียไม่รับให้ไม่รับไม่รับคืนไม่รับคืนเตียงนี้ไม่รับคืนซื้อไปแล้วไม่รับคืน
อ้าว
จนแม่บอกว่า คืนน่ะ ไม่เอาตังค์ด้วยเอาคืนไปเฉยๆเลยให้คืนเลย
อา แล้วเฮียว่าไง
เขาเลยจะให้คืนไปเลยเฮียบอกไม่รับให้คืนฟรีๆก็ไม่เอาอ้วไม่เอา หรือจะเอาไปทิ้งไหนจะเอาไปทำอะไรก็เอาไปแต่ร้านอ้วไม่เอาไม่รับคืน
มันก็ บอกพิรุธอยู่แล้วอะไม่รับคืนไม่ไม่เอาตังค์ด้วยก็ยังไม่เอาแสดงว่ามันมีพิรุธอยู่แล้วแล้วก็ถามว่ามีอะไรไหมไม่มีอะไรมันไม่มีเป็นไปไม่ได้
ครับพี่ ผลสุดท้ายก็คุยกันไม่ลงตัวก็แม่ก็เลยเอาเตียงกลับมาบ้านแล้วนั่งคิดว่าเราจะทำยังไงต่อดี
กับเตียงนี้
ก็เลยนึกถึงพระก็เลยนึกถึงพระพี่เป็นที่พึ่งและเข้าวัดก่อน
ครับ
ก็เลยไปหาหลวงตาไปเล่าหลวงตาฟังหลวงตาบอกว่าเอาอย่างนั้นอาตมาจะช่วยมีวิธีเดียวแหละก็คงเอามาถวายวัดนั่นแหละ
ครับ
เอามาไว้ที่นี่เดี๋ยวอาตมาจะรับเอง
อา
แม่ก็เลยดีใจสบายใจพี่ครับก็เลยเอากลับไปที่บ้านเนี่ยไปเอาเตียงขนเตียงไปไว้ให้หลวงตาไปถวายหลวงตาหลวงตาก็ใช้ให้คนเนี่ยเอาไปไว้ในห้องเก็บของ
ครับ
ไปไว้ในห้องเก็บของก่อนพอกลับมาแม่สบายใจแล้วหลวงตาทำพิธีให้น้ำมงน้ำมนต์รดน้ำมนต์อะไรสบายใจแล้วพอผ่านมาคืนสองคืนพี่ท็อปแม่สังเกตลูกปกติพี่อาการดีโอ้แม่สบายใจแล้วคงจะรอดพ้นเรื่องนี้ไปแล้วแต่เหมือนเดิมครับพี่ท็อปแม่ด้วยความเป็นห่วงเนาะก็ยังแอบไปเปิดประตูดูลูกทุกคืนมันมีคืนนึงพี่ท็อปเปิดประตูดูเอ๊ะพี่ท็อปลูกหายอีกแล้วลูกชายหายไปไหนลูกไม่อยู่ในห้องก็วิ่งหาทั้งบ้านเลยพี่เป็นเรื่องเป็นราวหาก็เลยไปปลุกพ่อปลุกญาติมาช่วยกันหาในบ้านเข้าไปดูในห้องเก็บของก็ไม่เจอพี่ท็อปหาทั้งบ้านไม่เจอโทรหาก็ไม่ได้หาไม่เจอเลยด้วยความเป็นแม่พี่เซนส์มันปี๊ดขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยหรือว่าจะเอาอีกแล้ววะเนี่ย
อย่าบอก อย่าบอกนะว่า
กลางดึกนะพี่นี่เรื่องเกิดกลางดึกนะเขาก็เลยพ่อกับแม่เนี่ยก็เลยขี่รถพาญาติเนี่ยไปกลางคืนเลยนะพี่ไปที่วัดเลยไปปลุกหลวงตาเลย
ครับ
หลวงตาก็หลวงตาก็ออกมาก็พอเล่าหลวงตาฟังหลวงตาก็บอกว่าลองไปดูซิในห้องเก็บของอะเตียงอาตมาไปไว้ที่นั่นก็เลยพากันไปดูห้องเก็บของพี่พอเปิดประตูเท่านั้นนะพี่ลูกชายนอนหลับอยู่เตียงเดิมมานอนที่วัด
เฮ้ย มันไปได้ยังไงอะ
นั่นเลยพี่
ไปได้ยังไงอะ คือ คือพ่อกับแม่ก็ต้องขับรถไปใช่ไหม
ใช่ครับผม
อา ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ย โอเค เดินผิดห้องเนี่ย จากห้องตัวเองไปห้องเก็บของเนี่ยมันยังโอเค make sense แต่นี่จากบ้านไปวัดอะ เขาไปยังไงอะ
ครับพี่พออ่ะพอเห็นว่าลูกนอนที่นั่นก็พยายามปลุกลูกปลุกยังไงก็ไม่ตื่นพี่สุดท้ายหลวงตามาปลุกเอาน้ำมนต์มาราดน้ำมนต์มารดจนได้สติขึ้นก็พาลูกมาพาลูกกลับบ้านไปก่อน
ครับ
ส่วนตัวแม่ก็มาคุยกับหลวงตาว่าเนี่ยหลวงตาก็บอกมันมันมันไม่ธรรมดาแล้วมันชักไม่ดีแล้วถ้าปล่อยไปแบบนี้นี่เขาอาจจะเอาลูกเองถึงตายเลยนะ
เออ ๆ มีสิทธิ์ น่ากลัวมาก
แม่ก็ครับแม่ก็เลยถามว่าหลวงตาแล้วทำไมเขาจะต้องมาอะไรกับลูกหนูตาก็บอกว่าอันนี้หลวงตาไม่รู้ถ้าให้ให้หลวงตาคาดการณ์ก็คือเขาอาจจะเป็นเหมือนก็อาจจะรออาจจะเป็นเนื้อคู่กันหรือแบบว่ามาถูกชะตากับเด็กคนนี้แล้วชอบเด็กคนนี้แบบจะเอาไปอยู่ด้วยก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แม่ก็เลยยิ่งเนาะพี่เนาะยิ่งได้ยินคำว่าจะเอาลูกไปอยู่ด้วยลูกจะตายเนี่ยโอ้โหพี่
เป็นไปได้หมด ครับ
ก็เลยกลัวจะทำยังไงดีลนลานเลยหลวงตาบอกว่ามีวิธีเดียวเราต้องทำบุญให้เขาแล้วเผาเตียงนี้ทิ้งซะ
อืม
พี่ท็อปณเวลานั้นอะไรก็ได้สำหรับแม่จะทำอะไรก็ได้จะเผาจะอะไรก็ได้ทั้งนั้น สรุปก็คือแม่ก็เลยว่าเผาก็ได้ อย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหลวงตาหาหาหาทำให้
ครับ
พอเช้ามาครับผม หลวงตาก็ทำพิธีเผานะพี่ทำบุญทำอะไรแม่เขาก็รับปากเขาก็ทำบุญอะไรให้กับดวงวิญญาณดวงนี้ ที่อยู่ในเตียง
ครับ
แล้วพอหลวงตาให้ก็ให้ลูกชายมา พอลูกชายมาหลวงตาบอกว่า แต่ว่าลูกเองต้องบวชนะ ลูกเองต้องบวช ให้ลูกบวชด้วยนะ เพราะว่า ตอนนี้ลูกเองอ่ะ ดวงชะตาตกด้วย
ครับ
และลูกเองอ่ะ เหมือนไม่มีพลังชีวิตเลยเหมือนเขา
อืม
อยู่กับเขามานาน ถ้าอยู่กับสิ่งนี้นานๆเนี่ยเขาจะสูบพลังชีวิตเพราะว่าลูกเองดูไม่สดใสไม่สดใสไม่สดชื่นเลยเนี่ย
อ้อ ใช่
ต้องบวช อยู่ที่วัดนี่แหละปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงตา อยู่ในร่มกาสาวพักให้มันให้ทุกอย่างมันดีขึ้นให้มันมีบุญบารมีให้ทำสมาธิทำอะไรให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมันก็จะดีขึ้นเอง
ครับ
แล้วก็ให้ลูกเองสึก แม่ก็เลย ยินยอมให้ลูกบวชลูกก็บวชครับพี่ท็อป
ครับ
ลูกก็บวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณนั้นแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่กับหลวงตา จนสุดท้ายพี่ท็อปจนสึกออกมาทุกอย่างเรื่องราวก็กลับมาเป็นปกติ
อื
แล้วของบางชิ้นนะพี่ท็อปในบ้านน่ะแม่ก็เริ่มกลัวเดี๋ยวพี่สยองแล้ว
ม ครับ
บางชิ้นก็ขายไปบ้างเริ่มชักจะไม่เอาไว้แล้วเริ่มชักจะไปดูดูแต่บางอันก็ไม่ชอบจริงๆก็ไม่ซื้อเริ่มเพลาๆเรื่องการซื้อของมือสอง
อา
ลงมาบ้าง ครับพี่ท็อปเรื่องก็ประมาณนี้ครับที่น้องน็อตคุงฝากไว้
โอ้โฮ สุ